หลากหลายประเด็นทีเดียวครับโดยเฉพาะเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับเราได้ของกลางเป็นจำนวนมากทีเดียวครับก่อนที่จะไปดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดวันนี้เราเริ่มกันที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะครับรองปลัดกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าด้านกิจการด้านความมั่นคงภายในตรวจติดตามโครงการวิทยุข่ายบังคับบัญชากระทรวงมหาดไทยณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านใหม่หลายฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านใหม่หลายฝางหมู่ที่สิบบ้านตำบลแม่ข่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นายชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าด้านกิจการความมั่นคงภายในตรวจติดตามโครงการวิทยุข่ายบังคับบัญชากระทรวงมหาดไทยเพื่อแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์นโยบายการแจ้งเตือนภัยการสั่งการในกรณีฉุกเฉินและภารกิจอื่นๆจากหน่วยงานส่วนกลางและจังหวัดสู่พื้นที่ทุกระดับทั่วประเทศของกระทรวงมหาดไทยเพื่อเป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐในระดับต่างๆในการแจ้งรับฟังข่าวสารผ่านโครงข่ายวิทยุสื่อสารเฉพาะกิจแบบดิจิทัลภายในกลุ่มเป้าหมายที่กำหนด
ทั้งนี้ยังเป็นช่องทางในการรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชน เพื่อนำมากำหนดมาตรการในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและตรงจุด โดยมีว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศล นายอำเภอฝาง พร้อมกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลแม่ข่าให้การต้อนรับ จากนั้นได้เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ไร่ส้มวิทยา เพื่อรับฟังความทุกข์ความสุขของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ โดยมีผู้ประกอบการไร่ส้มในพื้นที่ ครอบครัวเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นแรงงานในไร่ส้ม รับฟังบทบาทของกระทรวงมหาดไทย ในสิทธิเสรีภาพในการจัดการการศึกษา และรับฟังข้อมูลสภาพความเป็นอยู่ของประชาชน และเครือข่าย เอ็น จี โอ ภาคเหนือ
ขณะเดียวกันเราต้องขอบคุณหอกระจายข่าวในทุกหมู่บ้านด้วยนะครับที่
ค่ะ